ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ นะป้าบอกให้ลุง นะลุงช่างมาพากันมาขนอะไรที่บ้านนะคะ ไปไว้ตรงที่บ้านใหม่ นี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นะวันนี้ก็บอกลุงช่างแล้วนะคะ ว่าจะไปหาหมอนะคะ ก็ลุงก็เลยแนะนำให้ไปหาหมอที่เราเคยไปมอบเตียงนะให้กับรพสตนะพอดีคุณหมอเปิดคลินิกนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลย เดี๋ยวไปหาคุณหมอตรงนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็ดูแลกระดูกด้วย นะก็ดีเหมือนกันนะแต่เราไม่ต้องไปไกลถึงวานอนอ้าวลุงถอยรถมาแล้ว ไปดูดิ
เอาไปไว้ที่
มะขามเต็มเลย
เป็นของเล่นหมา มาบอกแต่เขาเราไม่พ่นนะจนมามัน เนี่ยแต่ก่อนมันเป็นสีได้ แต่ก่อนมันดูดีกว่านี้
มันดูดีกว่านี้ โซฟานะย้ายโซฟาด่วน
ไม่ต้องออกโอ้ยเอาไปก่อนมันเล่นมันออกอยู่ พักใจแล้วก็
แต่มันพักมันได้เนื้อตัวนั้นเนาะ
จังหวะอยู่แต่แข้งอายุคิดว่า มันเหยียดตรงมันเหยียดตรง
เข้ามาด้านในก็ไม่ค่อยร้อนเนาะเย็นๆเนาะ เย็นๆนะเนี่ย
ตรงไหนตรงนี้
ถ้ามีข้างบนก็ดีเนาะฟุบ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 
เราต้องผืนมันออก
โอ้ มีชั้นล่างด้วย เดี๋ยวไม่ใช่มันเปลี่ยนเตียงนอนบ่นี่
เอาประตูออก
ประตูบ่ชื่อมามาประตูสิ
ตรงนี้ข้างในมันน่ะมันเอาไปเล่น
โอ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้โห เอาเข้าไปซ่อนข้างในเพียบ
เลโก้เลโก้ เลโก้ เลโก้เอาไปซ่อน
สมัยอยู่กอก
มาอยู่กอก
อันนี้ก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นเนาะมันก็
ไม่งั้นมันเป็นของเล่นมันนะ
อ๋อถ้าเราจะนอนตัวนั้น
ต้องการที่เอาไป
ป้าที่บ้านมีเครื่องดูด
ก็มี
โซฟาอันน้อยๆนะ
มีทุกอัน
น่ะ
ต้องซักก่อนตอนเนี้ยน้ำยาก็ซื้อมาเรียบร้อยแต่ทำไม่ได้
น้ำยามียัง
มีน้ำยาสั่งซื้อ
โอเค
จะย้ายไปไหน
ย้ายไปบ้านใหม่
ที่ใหม่เลยตรงนู้นแหละ
ไปบ้านใหม่ไปบ้านใหม่
ต้องลานข้างนอกก่อนนะว่าจะขัดก่อน
เราตั้งกองอยู่
ทำความสะอาด
ที่สำคัญจะออกได้หรือเปล่า
มา
เอาลงตรงเลยลากออกไปลงตรงแล้วแข้งเอา
ลงตรง ตะแคงเอาต้องลงตรง
เอาตัวพี่กับลงตรงไหมถ้าเอ็มแล้วมาตั้งตะแคงออกไป
ตะแคงคือ
ย้ายไปบ้านใหม่ด้านหน้านะคะ
ออกแรง
ออกแรงเลยจ้า
จ่า
ปัดแล้วก็ไปออกต้องห่วง ปัดไม่ออกหรอกปัดก็ลอยฟุ้ง
ถึงเก่าแต่แห้งหลาย
ทุก
โอ้ยกระดูก ของเล่นเขา
เยอะแยะ
ดูเที่ยงดูเที่ยง
ตั้งขึ้นเลยแต่แค่
เอาออก
ที่ใดก็นั่นล่ะ
ออกยัง
ต้องออกทางนี้หรือเปล่าก็ได้
ยังไม่ลง
มันออกได้ไหมเนี่ย
ออกได้ตั้งขึ้นเลย
แกงเข้าตะแคง
มันรู้สึกว่ามันใหญ่เนาะ
ได้ก็ได้ไม่ต้องออกเลยหรอกแค่
เฮ้ยว่าออกวิ่งง่ายมาเลย ประตูวัดยังดูยัง
ค่ะนั่นน่ะประตูมันไม่ได้กว้าง
วัดดูยัง
ใส่ละแต่ละเมตรยืนมัดด้วยสายตาเนี่ยก็
ทางนี้ถ้าจะออกได้
นี่ไงทางออกทางนี้ลุงลุงเป็นช่องทางออก
วัดเบิดละ
ตอนนี้เราจะมีเรื่องประตูนะ จะ ออกได้เปล่า
มันออกได้อยู่ มันก็เดียงนั่นเป็นก็ออกได้อยู่หนาเอ้ย
นะ ช่วยหมาแล้วกันแต่มันน้อยแต่มันใหญ่มันใหญ่เปลี่ยนอัน
ที่ได้อะไร
โอ้ก็เอียงทั้งงานนี่มาก่อนน่ะ
ตั้งขึ้นน่ะเนี่ย
เอียงเอียงเออ
เอียงไม่ได้
ตอนเอาเข่าใช่ไหมเอาเข่าได้ออกออกไปได้เลย
อุ้ย โหตกใจ
เก่าแล้วจะประตูเนาะ
แม่นี่ไงเอานี่นี่ สะดวกสุดเอาทางนี้นี่ ลุง ช่องว่างนี่ นี่เอาช่องโล่งนี่ไงน่ะเว้นไว้น่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะ
เราน่าจะได้นะ
ช่องมันหนาออกอ่ะ ก็เป็นช่องไว้ให้ออกพอดีไง
นะกำลังหาวิธีอยู่นะว่าจะเอาไปยังไง
เป๊ะ
บิดบิดเลยบิดเลย
มาบิดได้
ตะแคง
บิดออกไปก่อน
โอ้ยของที่ยันสู กำลังว้า
มาได้เห็นงู
ตกใจเห็นอะไรดิ
ตกใจ
เป็นของเล่นสองเซฟ
ตกใจมากเมื่อเห็นเจอของข้างล่าง
ลุงช่างร้องลั่น
ของลั่นมาเจอของกินบอก
ได้หัวข้อคลิปกันแล้ว
น้องหมาน้อย
ป้าจะกองที่ใหญ่ดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ยใจยังไม่มีแรงแล้วใจเอ็ม
เออไม่อยู่เบิ้ง
ใจเอ็มสู้ๆใจเอ็ม
อันนั้นเสือสีผู้ก็ยืนรุ่นอยู่เด้อนี่ออกก่อนเอาตีนออกก่อนยกขึ้น ยกขึ้นเอาตีนเออตีนตรงนั้นออกก่อน เออเอียงมาเนี่ยเอียงเอียงโอเคเดี๋ยว ลองเอียงก่อน
ลุ้นไปด้วยกันนะคะ FC ลุ้นไปด้วยกันว่าจะเอาออกใบนะได้ไหม
ลองเอียงก่อนได้ไหม
เรารอลุ้นนะรอลุ้นนะ FC
พอดีกับประตู
ลุ้นไปด้วยกันว่าจะพอดีไหม
ติด
ได้ไหมได้ไหมโอ้ได
พอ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 ้
โอ้
ติด
อย่าพึ่ง
โอ้ย
กระโจกนะเฮ้ยแตกนั้นเป้งไปได้ก็มันแตกนะ
แม่นแล้ว
โอ้โหลุ้นลุ้น
ใจเย็นๆนะแม่
มันยังเปียวทั้งนอก
ลุ้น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 
ทีละหน่อยทีละหน่อยขยับไป
ออกไม่ได้เลย
ได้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 
เลอะแล้ว
เอาเลยไม่เป็นไรเขาจะเอาไปซักอยู่หัวหน้าใจเย็นใจเย็น
มีตุ่ม
เดี๋ยวปั๊มนี่
ตุ่มเขาเลยทางนั้นนะตุ่ม
ออกข้างก่อนเออ
เดี๋ยวเราทำไมไม่ออกไปข้างนอกเราออกก็ออกไม่ได้บัดนี้เฮา
ไม่ได้คนแม่จ้าคนแม่นี่ออกมา
ติดอยู่ข้างในข้างนั่งเลยแบบ
เอาไปเฮ้ยบัดนี้
ใจเย็น
คนนะ
หรือการนี้น่ะเนาะ
ใจเย็นละ ยกของติดเบียงมานี่พี่ชิด ติดเบียงมาพี่พี่
อืม
เดี๋ยวเจ๊เอกออกไปได้แล้วก็ได้แล้ว
เออ
เบียงไปชิดเบียงไป
เตรียมเฮครับเตรียมเฮ
เบียงไป
เตรียมเฮนิดนึงนิดนึง เออลุ้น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 
เบียงไปชิดเบียงไปก่อนเบียงไปเห็นแล้ว
เออเออเออโอ้ยโอ้โหอาเฮลั่นเลย
อันนี้สบายเลย
โอ้โหดูกองเชียร์
ยกขึ้นรถไป
ไปยกขึ้นรถเลย
อืม
เอ้าสวมเลยคัดโคตรแต่นอนสูง
อืม
รถชิดก็ยังเปียกเลย
ของเล่น
อย่าล้างเลยบอก
ห่วย
ระวังล้มนะ
ว่าโทรศัพท์อันนี้มันคือ
อย่าดันนะ
โอ้ยกระเบียงออกไปก่อนแน่หัวหน้าเอ้ย เบียงไปท้ายแล้วมันก่อนเนี่ยคนออกไปซอยเจ้านี่นะ
ถ้าออกไปข้างนอกไปหามน้ำเขา ได้อยู่แล้วมั้ง
จ้าเองก็ออกมาได้บาด
มันถึงแล้วเนาะวันนี้เนาะ
แป๊บหนึ่งออกมาได้
ออกก็ออกมาได้
มันบอกว่าอะไร
ได้แล้วนะ
โอเคนะได้แล้วได้แล้วได้แล้วนะคะขึ้นรถแล้ว สำหรับนี้สวัสดีสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ